เขาท้าตีเจ้าอีหลีติ
ท่าดี
แต่มื้อใดนะ
มือ น้องมือ
เสียงของคนติดคุก เธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร
ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ โอ้ คือมืด มื้อนี้ ลิ้นพาน้องปิ่มมานั่งเล่นนำทีมงานเขานะคะ อากาศเย็นๆ มากับแม่ มากับคุณแม่ค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ลิ้นจะพามาจอบฟังผู้บ่าวเพิ่นพากันคุยอีหยังกัน เพิ่นนั่งอยู่กันเป็น 10 คนเนี่ยค่ะ เพิ่นคุยอีหยังกัน แล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สาธิต ได้ข่าวว่ามีคนท้าตีลาว มีคนท้าตีสาธิต มา เดี๋ยวลิ้นพาไปเบิ่ง สวัสดีค่ะ ลิ้นพามาเบิ่งอันนี้เด้อค่ะเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ เบิ่งแต่ละคนค่ะ อันนี้ก็หนึ่งหนุ่มนะคะ นั่นก็หนึ่ง
มายังแม่อิ่มล่ะ ขอบคุณ
โอ้ เบิ่งแต่ละคนก้มหน้าก้มตาค่ะ ก้มหน้า อ้อ เบิ่งนั่น อันโต้งเพิ่นอัน โอ้ย ลาวคือมารยาทดีขนาด
เอาโค้ก เอาโค้กเด้อ ลิ้นให้น้อง เอาโค้กเด้อลูก
น้องปิม น้องปิม น้องปิม
เอาโค้กให้น้องปาร์ตี้
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ก้มหน้านะคะ ปาร์ตี้ก้มหน้า แต่ละคน แต่ละคน ถามสาธิตก่อน สาธิต สาธิต เขาท้าตีเจ้าอีหลีติ
ท่าดี
แต่มื้อใดนะ
มือ น้องมือ
ท้าตีเจ้าเหรอติ
เออ
ลาวเมาติ
เออ
ลาวเมาติ
เมา
ท้าตีไผอีก ท้าตีแจ็คแป๊บโฮติ
ย่า ตาดีแจ็คแป๊บโฮ
แม่บอกคอมเมนต์เป็น 6-7 พัน อ่านเลยเบิด
เอ้า ลาวเมาติ ลาวคือกล้าท้าตี เอ้า
เมา เมาเนี่ย
ลาวท้าไผอีกมื้อนั้น ลาวท้าไผอีก
ปืนมาไว้เฮ็ดดังไฟสิงเลยบาด
ฮะ
แม่นครับ
สาธิต
แต่ฟืน
ลาวท้าไผอีกมื้อนะ ลาวท้าตีไผอีกแน่
กองไฟแบบว่านั่งคุยกันกับมันก็สิได้อุ่นไฟ
มันทุกคนเนี่ยมัน
ท้าเบิดทุกคนเลยติ
จีนะแม่เนาะ
แม่แน่จี
โอ้เนาะ
เดี๋ยวคาล็อกเข้าไป
พอดีอะ ลิ้นเบิ่งคลิปของไอ้จอนนี่เด้อค่ะเด้อ ทีมงานก็เลยนั่งคุยกันว่าสิพากันเอาจังใดดี พากันคุยกัน
อยากตอบได้บอกเลยว่าตำกลางเนี่ยคนแหลก
เด้หัวเราไอ้จะเบิ่งอันน่ะเบิ่งกลางกระหม่อมแล้วฮะ เป็นแป้วเลยนะ
ได้ได้ได้
อันนั้นไอ้เบิ่ง
หัวแตกก็ติ
กลางกระบาลตำสังกะสี
อีที่โบราณนี่แห่งเนี่ย เอออยาก
ดีนะครับ มันหมด ผมเจอไปติงอยู่เนี่ย
เออ ต้องระวังเนาะ
ส่งเดี๋ยวจะมีเอฟซีส่งเกงเสื้อผ้ามาให้เด้อ ไอ้ส่งที่อยู่มึง วันนี้เอฟซีมึงหลายเลย ในตัวมันดีนะน้องเด้อ
ครับผม
โอ้ เพิ่นคือบ่ส่งมาให้ลิ้นแน่ ลิ้นก็อยากได้อยู่เด้อ
เออ กูย่านอยู่เดี๋ยวนี้
พี่เอาว่าพี่
บอกเพิ่นส่งมาให้ลิ้นนำแน่เด้อ ลิ้นอยากได้อยู่
ตัวมันน่ารักนะครับ จากนักโทษที่แหกเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา
โดนสังกะสี
เขามาหน้าหมอแท้
ถึงแม้ว่าหน้าตาผมสีคือโจรนะครับแต่ว่า
ผมก็คืออีนี่แหละ
จิตใจผมนี่
บ่นึกว่าผม
จิตใจผมนี่
ที่จุดซ่อนเร้น
พระเอกกันบ่
โจรกว่าหน้าตาอีก
เชื่ออยู่
บ่แม่นหรอกครับ
ไอ้
ผม
เฮ็ดอีหยังมันคือดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่
แบดเบิร์ดครับ
โอ้ มันสิคือได้ค่ะ
เดี๋ยวดีน้ำหา
เอ็มเบิร์ดชื่อว่าบัดนี้
ทำมือขึ้นนี่กำลัง กิน เนื้อย่างแซ่บๆดังนี่โอ้โหผมนี่
ขันมันดังเนี่ยมันสั่นว่ะ
ครับมันสั่น
มันบ่ระเบิดบ่มันสั่นหรือเจ้าสั่น
กูว่ามึงเป็นยานแบทไปกูอยากเขาน้ำหาบอกว่ามีพี่โตมาได้อีกแล้ว
โอ้เขาติดอันนี้ไว้บ่
ว้ายบ่ธรรมดาครับผมเห็นตั้งแต่อยู่นี่เห็นตั้งแต่พี่ไก่มาได้มีห่วงขา ต้นมีห่วงขาอีก โอ้ย
ไปเที่ยวงานลอยกระทง เดี๋ยวหน่อยไอ้แฟชั่นได้อีก
นาฬิกานาฬิกา
โอ้ ไหวทุกคนเลยค่ะแล้วไหวทุกคนเลย
น่ารักเลยตรง
ไปน้องมันสูบไออันนี้
บายไป100 เมตรไม่ได้มันนี่ผม
นี่แล้วสิได้ติดได้หลายบ่
โอ้ได้ข่าวว่าได้ติปกันมาติ ไผได้ติปแน่มืออื่นเลี้ยงเด้อ
มันนี่ได้400-500มาได้
ได้400-500เลยบ่
ชัดเจน
จะได้ติป400-500บ่
ลูกปี
รูปี
400 รูปี 400-500 รูปี
รูปีก็สมบัตินึงเงินบ่ของคนอินเดีย
โอ้ยลูกยีกูอยากแม่
รูปีรูปี
อยากแม่เนี่ยลูกยีเนี่ย
เอาแล้วม่อนได้อยู่บ่คือว่าม่อนก็ได้ติปเหรอเลี้ยงเนี่ยนะเลี้ยงเป๊ปซี่ได้มืออื่นนะ
บ่ได้ครับผมล่วงเอา
ล่วง
งานให้
ค่ะแค่ล่วงเอานะระวังนะค่ะเด้อ มาจอดรถจอดลา เบิ่งเด้อค่ะเด้อเล่นเอาบรรยากาศยามค่ำๆแรงๆมาให้เบิ่ง แต่ละคนน้องปิมกินอะไรเอ่ย โคค่ะ โคค่ะ เดี๋ยวพี่กินเยอะกันนะ
ข้าวเดียวอะแม่
ทีมงานนะคะเด้อให้เบิ่งวิธีการเสียบแบตเด้อค่ะเด้อ
มันสิตายย้อนไฟดูดนี่
อ่ะ
one two
three <laughs> วิธีการใส่อันนี้ค่ะ โอ้ยคือเป็นแต่ย่านแท้ล่ะเหรอใส่แบบนี้ติ
บ่ระเบิดใส่มาให้ลูกปี
เบิ่งดูค่ะเบิ่งแล้วใส่อันนี้ เสียบเจ้าชาร์จแบตต่างหากแล้วมาเสียบใส่เหรอคะ
ที่มาของการล็อกครับผม
เขาจะให้ power bank มาตัวหนึ่ง
อ๋อ
เวลาเฮาต้องออก
แต่ก็บอกเยาวชนน้ำตรงว่ามันเป็นแนวดีเด้ออย่าไปหาเฮ็ดมาสั่น
ไปเรียนแบบเด้อค่ะ
โอ้ย เสีย
เอียง
เอาแล้วเวลาเจ้าอาบน้ำเฮ็ดจั่งใดคะล่ะ
เวลาอาบน้ำมันโดนน้ำได้อยู่แล้วครับ EM
อ๋อโดนน้ำได้อยืนบ่คะ
ครับผม
อ๋อก็คือว่าเขาบ่มีสิทธิ์ถอดเลยนะคะเนาะ
แม่นครับจนกว่าเขาจะไปถอดที่คุมประพฤติ
อ๋อค่ะ
คุมประพฤติเขาจะถอดให้
อืม
เขาจะนัดวันเวลาให้เราไปที่คุมประพฤติถอด
อันนี้จะใส่ได้จากมือแล้วคะเนี่ย
อันไหนครับ
ใส่ได้กี่วันแล้วคะ
ผมใส่มาตั้งแต่วันที่ 21 ครับ
21ไหนตุลา
ตุลาคม
วันนี้เพิ่นนัดอีกเทื่อมื้อใดคะเนี่ย
เพิ่นนัดให้ไปถอดวันที่ 28
อ๋อค่ะ โอ้ยางเท่เลยค่ะปัดโท
เห็นบ่เห็นแต่คนใส่กับแขนบ่
นี่
แล้วมัน
จ้า
ได้
เห็นแต่คนใส่กับแขน
แม่นค่ะ
อันนี้กองขา
เอายางเท่นะคะเกือบสีแดง
โต้งขาล็อกล็อกล่อลิงนะครับผมเป็นล่อเรือนะครับ
โต้งขาล็อกนะคะ
ว้าว เอาไปดิเอ๊ะไปในกล่องไปดิว้าว ฝากด้วยนะครับนี่ผมโต้งขาล็อกนี่ดิ
สวัสดีครับ ผมโต้งขาล็อก
เดี๋ยว
ล็อกแล้ว
ครับฝากน้องชายผมอีกสักคนด้วยนะครับ มีซิงเกิลนะครับอ่ะเอาจักท่อนนี้จักท่อนอ่ะให้ช่องพี่ลินหน่อยท่อนนั่นละเพลงนี้เราไงฟังในรถน่ะ
อ่ะเถอะ
เสียงของคนติดคุก เธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร เธอคงไม่รู้
สงสัยต้อง
ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่ติดคุกอยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่ตำรวจจับใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งตรงไปได้ไหมช่วยมาประกัน ได้โปรด
ว้าว เร็วๆนี้ครับซิงเกิลนี้ครับ สังกัดค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะครับเสียงของคนติดคุกครับ
โอเคค่ะโอ้ยระวังระวังเด้อระวังเทียบมานี่ นี่ค่ะเล่นเอาบรรยากาศไปเบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อ
เรื่องน้องมึงตัวหลัก
วันนี้อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีก็เลยพักกันนั่งกิน ไอ้ตอนนี้เราซีเรียสเมื่อกี้เนี่ยให้เราพักหัวกันค่ะ แต่ละคนก้มหน้าก้มตาอะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะเดี๋ยวลิ้นจะเอาบรรยากาศชิคๆชิลๆแบบนี้มาให้ดู นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ